สวัสดีครับสวัสดีเหมือนเดิมเช่นเคยครับวันนี้ปราสาททองนิว ธรรมะ สาระบันเทิงอนุรักษ์ศิลปะประเพณีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ปราสาททองนิวครับ นำท่านมาชม งานเทศมหาชาติประจำปีของวัดระกาคุณาราม ซึ่งในวันนี้มีคุณพ่อไวยพจน์ ศิลปินแห่งชาติและก็คุณทศพลหิมพานต์ครับ ได้มาร่วม แสดง ในงานเทศมหาชาติทรงเครื่อง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของวัดระกาคุณารามตำบลกาเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ มีให้ท่านชมเป็นตอนตอนไปครับทั้งหมด ประมาณ แปดตอนครับตอนละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีครับ ฉะนั้นท่านต้องดูคลิปของเราเป็นตอนตอนไปนะครับ ซึ่ง ของคุณพ่อไวยพจน์ ก็จะมีเริ่มที่ น่าจะตอนที่หกนะครับ ก็ให้ท่านชมไปทีละ step step ไปครับ ได้ดู step แรกนะครับเป็นการ ไปดู การทำงานของกรรมการหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็น แผนกหุงข้าวหุงปลานะครับก็ไปเก็บฟืนหักฟืนเองครับแม่ครัวไปดูวิธีดั้งเดิมแบบโบราณครับหุงข้าวแบบใช้หม้อดำแล้วก็ ไม่ได้ใช้หม้อไฟฟ้านะครับเป็นการ รินน้ำ รินน้ำเอ่อรินน้ำก็เรียกอะไรน้ำอะไรนะน้ำซาวข้าวออกนะครับอ่า ไปดูแม่ครัวในการและไปดูคณะกรรมการในการเตรียมการแต่ละอย่างนะครับไปดูความพร้อมเพรียงของเหล่าชาวบ้านในการทำบุญกัน แล้วที่ ผมรู้สึกประทับใจก็ไปดู จะมีคลิปอีกตอนหนึ่งนะครับที่เป็นตอนที่ว่า ขบวนกลองยาวแห่พระป่านะครับแล้วก็จะมีการใช้รถเข็นชาวบ้านเข็นรถเข็นสองคันนะครับ อีกคันหนึ่งเข็นเครื่อง ปั่นไฟครับแบบหัวปั่นไฟแบบโบราณครับ อีกคันหนึ่งก็เข็นรถที่เล่นคีย์บอร์ดครับเป็นกลองยาวแบบโบราณครับของบ้านคำสุข บ้านระกากวยนี่เองครับของตำบลกะเกาะครับ ปกติละแวกนั้นก็จะมีกลองยาวเมืองลิงพัฒนาครับอีกอีกชุดหนึ่งครับ ครับก็อยากให้ท่านชมเป็นคลิปๆไปนะครับของปราสาททองนิวนำเสนอให้ท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ เป็นการได้ร่วมบุญ ได้ดู คุณทศพล แล้วก็หลวงพ่อ โดยเฉพาะท่านตอนที่สองก็ จะเป็นการสะเดาะเคราะห์โดยหลวงพ่อประทูพระครูประทุมสังฆการหรือหลวงพ่อ สุพรรณวัดปทุมเมฆครับเป็นองค์สะเดาะเคราะห์แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่รอด ท่าน ได้มีเมตตานั่งปลุก แผ่เมตตาจิตนะครับในวันนั้นครับ ก็คลิปนี้ความยาวก็ประมาณสัก ยี่สิบสี่นาทีครับ กรุณาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และหรือกดติดตามหรือว่ากด Subscribe ให้กับผู้ทำด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำ ขอบคุณครับ
สวัสดีสีสวัสดี บรรดาญาติทั้งหญิงชายโอแสนสงสารแม่มัดสีละเศร้าโศกโศกีโลกมาจากไป เจ้าเคยมาเล่น กันอยู่แถวนี้มองหาไม่มี แล้วใจหายเคยวิ่งมารับหาบคอนเมื่อตะวันร้อนร้อน แม่จำได้ แม่เคยกอดลูกไว้ในอ้อมเจ้าเอียงแก้มให้หอมทั้งขวาซ้ายมาวันนี้ ไม่มีแววแม้แต่เสียงเจยแจ้วก็หายไปกันหาชาลี ของแม่เอ๋ยอย่าหนีแม่เลย นักสามวัยยามจะกินแม่ก็เคยป้อนไม่ยามจะนอนแม่ก็แกว่งไกว ว่าโอเล โอละช้างเออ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  ว่าโอเล โอประชาหลับเสียเถิดนา อย่าร้องไห้ เมื่อหวนคิดเลยว่าถึงลูกด้วยใจพันผูกแทบวางวายต้องมาเดิน ดงพงป่าวังเวงเววา น่าใจหายแววเสียงวิหกนกการ้องลัน ทั้งเสียงจากจันเอ้ยและเรไร จึงร้องถามวิหกจางเออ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  ยจึงร้องถามวิหกจาเห็นลูกฉันมาทางนี้บ้างไหม ชะนีน้อยหอยโหนโยนตัว เสียงระรัว อยู่ก้องไพร จึงร้องสั่งแม่ชะนีจางเออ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  จึงร้องสั่งแม่ชะนีจาถ้าเห็นลูกฉันมาช่วยบอกให้ได้ ว่าตัวฉันมัดสีมาอยู่ป่าทางสี่กษัตราด้วยความตั้งใจ หวังสลัด ตัดกิเลสเป็นต้นเหตุ ให้มาอยู่ไพร พระเวสสันดรตอนมาทำทานหวังพระโพธิญาณอันยิ่งใหญ่จึงได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโอ้โอ้ โอ้โอ้ เงย เงยจึงได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอบูชาเนื้อกล่าวของปวงชาวไทย เงยเงย ฝ่ายสิทธาพาชูชก ชมวิหก ในไพรสี สักกุณาเฮยสัก กุณีในพฤกษี มีนานา โนนนกแก้ว จับกิ่งแก้วจิกลูกแก้วกินแอบกานกคุณทองเออเออเอยจับคนทาแล้วบิน ทลา จับต้นทองนก ดูว่าโอ้ส่งเสียงแววจะเจือยแจวสำเนียงร้องหวานสนอ ฟังเพราะพร้องช่างเพลินเสียงร้องฟังจับใจ การะเวกส่งเสียงหวาน บรรเลงลานเอ่ยเหมือนปีใน ฟังสนอ เพราะวิไล เพียงพินไพร เทพบรรเลงที่ข้าวสูงเอ่ยโนนยุงทองสำเนียงร้องฟังวังเวงหวานสนอง เพราะเสียงเพลงช่างร้องเล่าเร่ง กระโตงโหงดัง บางฟอนหาง แล้วกลางปีกบางบินหลีกไปสู่รังคิดถึงรวงเอ้ยเป็นห่วงหลัง ไม่ลืมรัง ที่เคยเลี้ยงนกกระสา จับมาสั่ง ส่งเสียงดัง แล้วบินเลี้ยง ทลาร่อน จับกิ่งเฮียงเข้าโมงเมียงจับโมกมัน สาลิกา จับโองกลางนก กระยางจับยอดมัน ร้องก๊อกก๊อกเฮ้ยว่าแก๊กแก๊ก ทลาพลัน หาเหยื่อนั้น ในวารีนกกระลิงจับกาล
ทางวัดนิมนต์รับภัตตาหารเพลทุกรูปเลยนะครับ ญาติโยมประนมมือนะโยมเนาะตอนนี้ท่านปลัดประภพหัวชัย ปลัดอำเภอเมืองสุรินทร์เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเรียนเชิญท่านสาธุชนทุกท่าน
ขอเรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชา สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิโสสาวกสังโฆ สังฆังนามา รักนัตถายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
อะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมัง
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
ตวเมสุนันตุ ธัมมตวนกาโลอายัมปตันตัง ธัมมตวนกาโล อายัมปตันตา ธัมมตวนกาโล อายัมปตัน ตา ตัว สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทโธ สัมมา สัมพุท ธัสสะสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉาปทานโมการัตเตเจนวิติมโย มิเตจบุจนิยานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปมิตัมมัง อายุวัฒนังชีวิตังยานิปานังสรณังกาจามิตุติยมปิตังคังอายุวัฒนังชีวิตังนาปานังสรณังกาจามิตติยมปิพุทธังอายุวัฒนังชีวิตังเอนปานังสรณังกาจามิตติยมปิพุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยานิปานังสรณังกาจามิตติยมปิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังเอนปานังสรณังกาจามิตติยมปิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังนปานังสรณัง กาจามิปัตวีตาตุสัมปันโนติปิโตภะคะวาโพตาตุสัมปันโนติปิโตภะคะวาเตโชตาตุสัมปันโนอิติปิโตภะคะวาวายโยตาตุสัมปันโนติปิโตภะคะวาอากาศตาตุสัมปันโนติปิโตภะคะวาวิญญา ตาตุสัมปันโนติปิโตภะคะวาปัตมังทานปรมีตานปปารมีตานปรมัตถปารมีสัมปันโนติปิโตกาตินปารมีตินปารมีตินปรมัตถปารมีสัมปันโนติโตกาเนคัมปารมีเนคัมมุปปารมีเนคัมปรมัตถปารมีสัมปันโนติปิโตภะคะวาปัญญา ปารมีปัญญาปปารมีปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโนติปิโตกาวิริยะปารมีวิริยะปปารมีปรมัตถปารมีสัมปันโนติปิโตขันติ ปารมีขันติปปารมีขันติปรมัตถปารมีสัมปันโนติโตกาสัจจะปารมีสัจจะปปารมีสัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโนอิติปิโตกาติตานปารมีติตานปารมีตานปรมัตถปารมีสัมปันโนติปิโตกาเมตตาปารมีเมตตา อุปารมีเมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโนติปิโตภะคะวะเมฆาปารมีเมฆาปปารมีเมฆาปรมัตถปารมีสัมปันโนติปิโตกาตัมติงตปารมีสัมติอุปารมีสัมติงตปรมัตถปารมีสัมปันโนติปิโตภะคะวะบุรพารัสมิงพระพุทธคุณนางบุรพารัสมิงปธรรมเมตังบุรพา รัตมิงปตังกานังตุโกกัมยังเอวันเจเยสัพทุกตับตอตุบรตปไปเจ้าพระสิงเหจันไรวิวันเจเยสปัตนังตปาลาบังปันตุเตรักกันตุตุรักกันตุจยาจยาคเนรัตมิพระพุทธคุณนางอาคเนรัตมิปธรรมเมตังอาคเน รัตมิปตังกานังตุโกกัมยังเอวันเจเยสัพทุกตับตอตุบรตปไปเจ้าพระสิงเหจันไรวิวันเจเยสปัตนังตปาลาบังวันตุเตรักกันตุตุรักกันตุจยาจยาตักทินรัตมิพระพุทธคุณนางตักทิน รัตมิปตัมเมตังตักสินรัตมิปตังกานังตุโรกายังเอวันเชเยตักตุตับตอตุบรตัปไพตปราตุเยจันไดเอวันเชเยตุเตระกันตุตุระกันตุชัยยาชัยยาดีรัตมิปปนังอาดีรัตมิปตัง เนตังอดีรัตมิปตังกานังตุโรกายังเอวันเชเยตักตุตับตอตุบรตัปไพตปราตุเยจันได เอวันเชเยตปาตนังตปาลาปังปันตุเตระกันตุตุระกันตุชัยยาชัยยาปัจฉิมรัติงปปนนังปัจฉิมรัติงปตัมเบตังปัจฉิมอาการติงปตังกานังตุโรกบยังเอวันเชเย ตับตุตับตอตับรอตับไพตุกรตุเยจันไรวันเชเยตปาตนังตปาลาปังปันตุเต ระกันตุตุระกันตุชัยยาชัยยาตาทุตาทุตาทุตะเค รีเทวดาจังไรจังปงเตตันตาสตัดโนกเมจโนกมพกในภูมิพกหรือสกลตลเป็นได้ ก็น้องจูจอตลพวกความที่มีกิจการเตจนลือพนมลือธรรมา ตุยตมประจมมาร จรจงจงจกรังห้องจงหงมวยมวยบวงสอนเทวดา อันเตลเกตุนเทเทวดาเตียนเตียกาปิมีกาเทวดาโนติเตียมประบายาไตรโนกรุงเกจโมจุเจียกสันตไตวิมาเนจนกนงพิเมียนสถานที่รับจวงเนี่ยแกเทวดา ทัศตามกาจุจิรติมุกรุจิมกาตาอันตรายจงตกสู่ไตรจิรติสบายกองลูกายจำเริญได้ยกปกงโดยคุณบนเตียนในที่ยืนประการนี้ยอง ได้จะสัลเตียนจำเริญนกตอที่ผมไม่เมตไตรบิดาพลแม่กาจุจิรติมุกรุจิมกาตาอันตรายยมตึงเต็มตันขยมตกตมันใบบันเตียระโท รีพระบาทตตรัตตันวรตุตาพระบาทเวโรมหาเรีย ราดิที่ตะกอบตะกังจอลโมรังตากตมกาปูลันตะกังตาตะประกาเทวดา อันมันงับตามแผ่นแดนได้งับตามเพื่ออับตรึมใจงับตามตีกรมงับตามปุ่มปัว งับตะกงวลเกติคุณคุณพุทธงับตะนักนุ่มตำดันนองกินิกิไพรแบกบาตาตุดังกุลมูลกังตรีจิตนม มือเปรียวิหารวิเวกบากเนี่ยกุยจลับจัดไม่แบบเป็นพิมพ์จิตงตะกอกตกจะมอบระกัตนะกะตอกดอกผู้พิจารณาไม่เปียบันดาโนได้อยู่ตอบเงาตั้งอาสมบจำเพื่อแต่ที่ตอบปรึกษาปีมอปีมอปีติดสังใบปีดาจังให้ปีดาจังยกปีชดเป็นจอดโดยซับตันเนี่ยปีมอไม่ได้แค่หรือปีมอในสิ่งจำในนบุตรแก้วจีพระพุทธเรือนมัดอัญญอยครับจังไล่เป็นดำกยามนาทุกตัวจริงเก่งเด่นโดยจารงบจากกาบเปียตรในงบตุ่มลูกรีกดบารพุทธมลกาตึงจอกมาตูตใด คือกระกาเตียงติวดาเตียงลายเปรตบเดเปรใจเรลูเจ้าโมจำบัตตรปืตุกตรปืตอกตรปืรอก ตารปืเปตรปืเตรบัตจังไรตปะตตรุวีเนสันเตียเตตอจิตตปะเปียนะโมเม ปรังแปรตายตาคุณยมนังคำตารเตียอนังกายยมบังคุมตัดไงพุทธกาติยมบังคุมคุณพระพุทธเมนบอนไปผู้นุนคุณตาเตียรุตัลบาตาตังเนมีบาไตรวิญญาณนักนกบัดบาลัย แก่ใครใครตาดงแก่เชื่อคุณเกาตุมปัว ยมแต่ตาเพื่อคุณมันไม่จืดจุนจานำไรจึงสมตองกุศลก็เดินมาโดยจึงสอนเป็นตรกลัยคุณไตร ออกกวางเดตาตุปตมโนพุทธกติปโนตโมติปโนตังโกกาติยมเปรกนา สมกาโนตลติจังสมาแกลตลเตปนิสลกันไต โดยก็ได้สุจริตตมจัตจะปาสมาธิยมตุรันตัมเมียโมโจยังตรอง กนองนองกายาเรียทไม่จ่าตาตราแต่งอจ่ายังดูลาติมามาคุณติกลองประพุทธคุณกงชิเนี่ยอาเมียในภูมิจำเป็นถึงจะได้ได้เจ้าบารไม่บังเพลภูมิ สมเตียนตรังจึงจุยตัวตรงยึกจะมีน่าสบายตุกาโดยตาบารไม่ตัวตมาตังวาร
ทุกก็ไม่เลขเลย
สบายทุกคำประบัติอย่างเป็นแก้วมินคุณไทยเชียตำจรปุ่มปุ่นหรือคนเชียสบายทุกขาตำจรังเหลือไม่
ไรมวยเด้อ
เปลี่ยนลูกกระกายจะแบบใจอุตตาเปลี่ยนแปลงแก้วตำช่วยตักแต่งยำก็กรอบกรอบตีอำชาไทยเงินบนเงินคุณทิพย์คุณลี จำประพิลกันปีสัมเจตบาร์ปากายถึงคุณเลยยนคุณมนเกียรตาคุณเปียอาการะตอนจังลายปัดมังปัดเมินปัดมังมีจรันตื่นตู้เจ็ดยังไงเอาเมียปอ วายโยตามใต้ครูลูกจังลายตั้งตุใบตุมวยเจเอตุมวยเจตึกตุมวยเจจันจตวาเจงตู้จมุกดาทละกัว ยุทธใจตำปีจะตั้งบัตรวีลูเป็นนิมันไทยเพื่อยนติเมียนในเจียโดยบารไม่เปรีย กลายเจียถึงมันยมยร์แดนได้แต่คุณเปียปรีรันทัตตุรุตวนปัดมังปัดเมินคุณมีจรานอยู่สองคุยจโมรักษาเหยียบยมปัดงานบัวบำเพ็ญบารไม่ถึงเพลงแก้วคงการ เพื่อเพื่อพี่บรุณยากีเมคุณจำตัวศาสนารตาคุมพบจันกุลหายกปรพิลตรียการียตังกุมมลโมจบจุ่มแต่ตับเปียทำไมช่วยจี้ชนะไปทุกขายตาทุกขาเรียบทนนักยังอุอะอยู่ยังสังตัง โลกาทุนิติราเจก็ไม่เคยจะไม่ได้ไปได้ที่หัวด้ามือตัดเป็นคุณปุ่นพุทธจิรวัตรพงจัตุเวียร์ ปีปรินีบุญบัตรเปียกรรมฐานที่แพนาปราณเบิกเปล่าดูในวิปัสสนาธรรมเจนความคุณดับปันคุณแต่ตะปรำตึงช่วยใจเต็มโดยจะแม่มงคลช่วยเจอ้อยพัดอักตาตราอุอาเกโต นะโมวิสุงสุงอุอานกัตไปจำโกกับชาติเรื่องเลยแต่ผู้ใดไปสาขาแนวใจมหาเมียในแก่ในแก่ตนุภาพปัญญาปิมารไต พระบารมีพระต้องตรงมาสติจิตกาจิตนิกันอะไรพระเปตตึงโตตันตาปาเตตาตัวจงไตรไตตัวตาโลกาตุกันไตบารมีกันไตยุบบารมีกันไตสุดาเบกาวสุดาเตเมตามาตามพุทโธอตุวิตตเวเนนโยจนโกติยังเดชนโมตาพระตาโตจันนักมโรนิรุตุวิตโรตันโตปาเตตาโตจงไตรไตตัวตาโลกาตุสัจจังบารมีสัจจังนุบารมีสัจจัง บารมาตบารมีเมตไตรกรุณามุตุดาเบขาวตุนาเทเมตามาตังพุทโวตวีตตุยะเนมโยจนโกติยามุนเดชนโมตาพระตโตจันทังมรุนิรุตุวิโตตันรปะเตตาเตจังไตรเตตัวตาโลกาตุเมตัตตันบารมีติตัน บารมีอธิฐานอุปบารมีติตันมมตาบารมีเมตรีกรุณามุตุดาเบกากุลาเตเมตามาตาพุทโธตวีตตุยา เดมโยจนโกติยามุนเดชนบารมีเมตตา บารมตบารมีเมตรีกรุณามุตุดาเบกากุลาเตเมตามาตาพุทโธ
នៅទៅគិនលោកសិន ខ្ញុំឲ្យលោកប្រោះទូមុនអើយ បានឲ្យលោកប្រោះទូមុននោះកណ្ដោកណ្ដោខ្ញុំខ្ញុំយកសមតែចាំមានខ្ញុំយកសមនេះឲ្យទៅសេ។